โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็กลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนเข้าไปเติมโค้ดนะผมสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนผมแปะไว้ให้นะผมที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บ วี ไอ พี ได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะผมพอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บ วี ไอ พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ นี่นะผมกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคนจะมีช่องกรอกรหัสโค้ดตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็สำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด วี ไอ พี เอส พี อาร์ วาย เอ สาม นะครับทุกคนก็กรอกตามนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงสีเขียวด้านล่างนี้ไปนะครับ นี่นะครับผมและโค้ดสำเร็จครับผมเสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปดูที่บัญชีของทุกคนนะครับ นี่นะครับผมให้ดูตรง point คงเหลือนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะครับทุกคน ก็อย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยนะผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับทุกคนส่วนใครที่ใส่ไม่ทันนะผมก็รอติดตาม คลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกนั่นเองนะผมส่วนโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ